รองศาสตราจารย์ดร.สิริเดช บุญแสง คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจล.เปิดเผยว่าจากกรณีการตรวจพบเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ต่างๆในประเทศไทยจำนวนมาก ทั้งสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อินเดีย และสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ในคลัสเตอร์ตากใบจังหวัดนราธิวาส ซึ่งสอดคล้องกับผลการวิจัยของคณะทำงาน ที่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยี AI ตรวจโควิดกลายพันธุ์ หรือปัญญาประดิษฐ์ซีราคอ ที่สามารถสนับสนุนการปฏิบัติงานของทีมแพทย์ ที่ช่วยแพทย์ลดขั้นตอนการวิเคราะห์แยกแยะ และคาดการณ์การกระจายตัวของสายพันธุ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันยังสามารถช่วยแพทย์ลดขั้นตอนการวิเคราะห์สายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโควิด -19 และการค้นหาตำแหน่งกลายพันธุ์ให้เหลือเพียง 3 ขั้นตอน ได้แก่การนำข้อมูลสารพันธุกรรมทั้งหมดหรือจีโนมที่ได้ทั้งแบบเดี่ยว หรือแบบหลายๆจีโนมพร้อมกัน เข้าไปประมวลผลในโปรแกรม AI ทำการวิเคราะห์ผล ทำการแสดงผลในรูปแบบชื่อของสายพันธุ์ และหากพบเชื้อกลายพันธุ์จะแสดงผลเป็นสีแดง พร้อมแสดงตำแหน่งการกลายพันธุ์บนจีโนม หากไม่พบเชื้อจะเป็นสีเทา ทั้งนี้เป็นผลมาจากกระบวนการเรียนรู้เชิงลึกของ AI ในข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเชื้อโควิด -19 ที่มีจีโนมถึง 30,000 ตำแหน่ง จากฐานข้อมูลรหัสพันธุกรรมของจุลชีพ จึงทำให้ AI สามารถแยกแยะตำแหน่งโควิดกลายพันธุ์ และสามารถบ่งชี้เชื้อโควิดกลายพันธุ์ได้หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน